สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ iPhone SE ปี 2022 หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องเขามีอะไรมาให้เราบ้าง สีที่เราแกะกล่องนะวันนี้นะครับเขามีชื่อว่า Midnight นะครับ จะออกเป็นโทนดำหน่อยนะครับ แต่ว่าจากเท่าที่ผมดูเนี่ย คือบางครั้งเวลาที่เราสะท้อนมันจะมีความเป็นสีกรมนิดนึงนะครับ ภายในกล่องของ iPhone SE ก็ยังคงมีสาย Lightning นะครับ แบบพอร์ต Type C to Lightning นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีกล่องที่มีการแถมเข็มจิ้มซิมมาให้ แล้วก็พวกคู่มือต่างๆ แล้วก็ใบประกันนะครับ รวมไปถึงสติ๊กเกอร์ Apple เช่นเดิมครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่มีมาให้ภายในกล่องของ iPhone SE ปี 2022 นะครับ และไม่ได้มีเพียงแค่ iPhone SE นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูกับเคสของ iPhone SE สีใหม่ครับ นี่เป็นเคสสี Abyss Blue นะครับ มีความสวยงามเข้มเหมาะกับผู้ชายเลย และก็เนื้อด้านในเนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราใส่เคสเข้าไปเนี่ย โอ้โห สีดำ Midnight ตัดกับ Abyss Blue นี่คือสวยงามดูอลังการมากครับ เรียกได้ว่าดำเข้มเหมาะกับผู้ชายมากๆเลย iPhone SE ยังคงมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.7 นิ้วครับ เป็นหน้าจอ Retina นะครับ ส่วนการสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม Home แบบสัมผัสเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นปุ่มแบบ Force Touch เหมือนเดิมครับ Feeling ในการกด ใครที่เคยใช้ iPhone SE มาแล้วในรุ่นที่แล้วเนี่ย มารุ่นนี้ก็คือคุ้นชินแน่นอน การใช้งานการจับถือเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ส่วนกล้องหน้าของ iPhone SE ยังคงเป็นกล้องหน้า 7 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่าย Full HD เท่าเดิมครับ เรียกได้ว่าเป็นกล้องหน้าเหมือนเดิมกับตอนรุ่นที่แล้วเลย และด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็ยังคงเป็นกระจกที่มีความทนทานและก็สวยงามเหมือนเดิมครับ รองรับการชาร์จผ่าน Wireless Charge ด้วยนะ แต่ไม่รองรับ MagSafe นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับยังคงเป็นกล้อง 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิม รองรับการถ่าย 4K 60 fps ส่วน Flash LED ก็ยังคงเป็น Flash Two Tone 4 ดวงเหมือนเดิมนะครับ และขอบเครื่องของ iPhone SE ก็เลือกใช้เป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในการผลิตของกองทัพนะครับ เรียกได้ว่านี่คือสมาร์ทโฟนไซส์ compact ที่มีความทนทาน และก็มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ เพราะว่า iPhone SE รุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังภายในตัวเป็น Apple A15 Bionic แบบเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 13 Series เลย ตั้งแต่แกะกล่องออกมานะครับ OS ที่เราได้มาเลยก็คือ iOS 15.4 เลยนะครับ ไม่ต้องรอการอัปเดตหรืออะไรเวอร์ชันล่าสุดทันทีสำหรับการถ่ายภาพ iPhone SE 2022 มาพร้อมกับ HDR เวอร์ชันล่าสุดแบบเดียวกับ iPhone 13 Series เลย และเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยเขาก็มีซีนมาให้เหมือนกับ iPhone 13 Series มีให้เราเลือกมากมายเลยครับทำให้การถ่ายภาพในหลาย ๆ โทน ในหลาย ๆ สถานการณ์เนี่ยมันมีความสนุกมากขึ้นจากเดิมเลยครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดคือ 4K 60 fps สบายๆครับ หากใครกำลังหาสมาร์ทโฟนสักตัวราคาประหยัดประหยัดไปถ่าย vlog เนี่ย iPhone SE 2022 ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับคลิปแกะกล่อง iPhone SE 2022 ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ